กราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ศาสตราจารย์วังเตี่ยนฉวนซือ ท่านไพโรจน์ ศรีละมุล ท่านนายอำเภอเมืองภูเก็ต ท่านจิรายุส ทรงยศ นายกเทศมนตรีตำบลรัษฎา นาวาตรีบุญช่วง จันหั่งว่า ผู้ว่า รองผู้บังคับสถานีรายงานภูเก็ต ท่านประธานกิติมาศักดิ์มูลนิธิเมตตาธรรม ท่านประธานมูลนิธิเมตตาธรรมสุราษฎร์ธานี คณะอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรม คณะนักธรรมอาวุโสทั้งในและต่างประเทศ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวนิภาบุญยัง ในนามประธานมูลนิธิเมตตาธรรมภูเก็ต รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ท่านนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานเปิดอาคาร สถานธรรมฉงเซิ่งฉือหัง ในวันนี้ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของฟ้าเบื้องบน ที่หนุนส่งให้อาคารแห่งนี้ สามารถได้รับการสนับสนุนจากผู้มีจิตศรัทธา และหน่วยงานทุกภาคส่วนทั้งในและต่างประเทศ ได้ร่วมกันบริจาคทรัพย์สินเงินทอง ตามกำลังศรัทธา ได้ก่อสร้างแล้วเสร็จ เพื่อสานพระราชปณิธานตามรอยพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า และรัชกาลที่สิบ ในโครงการแผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง เพื่อพัฒนาชีวิต พัฒนาชุมชน และสังคม และประเทศชาติ ด้วยเหตุปัจจัยดังกล่าว ทำให้ญาติธรรมทั้งหลาย มีโอกาสรับธรรมะ ศึกษาธรรม เข้าใจหลักธรรม บำเพ็ญปฏิบัติขัดเกลาฉุดช่วยตน ฉุดช่วยคน นำธรรมลงไปดำเนินปฏิบัติจริง ในครัวเรือน ปรากฏบุตรหลานที่กตัญญู เกิดความปองดอง สมานฉันท์ในหมู่พี่น้อง สามีภรรยาต่างให้เกียรติซึ่งกันและกัน นายจ้างมีความเมตตา ลูกจ้างมีความซื่อสัตย์ ปรากฏบรรยากาศครอบครัว ที่มีความสุขสมานและปรากฏสังคม ที่สงบสุข ทุกผู้คนล้วนเกิดความรักชาติ ศาสนากษัตริย์ สร้างความมั่นคงที่แท้จริงให้กับประเทศชาติ ซึ่งพวกเราต้องกราบขอบพระคุณศาสตราจารย์วังเตียนฉวนซือผู้สูงด้วยคุณธรรม บารมีธรรม ประกาศประธานกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิธรรม แสงธรรมส่องหล้า นานาชาติ ทุ่มเทเสียสละ เป็นเวลายาวนานร่วม สี่สิบห้า ปี เพื่อให้โครงการดังกล่าวได้ปรากฏจริง ท่านเองพร้อมกับอาจารย์หลันเตียนฉวนซือ และหลี่เตียนฉวนซือ ได้นำพาคณะนักธรรมอาวุโสจากหลายสิบประเทศทั่วโลกมาอยู่พร้อมกันที่นี่เพื่อร่วมแสดงความยินดี และเป็นประธานในการเปิดใช้อาคารแห่งนี้ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว และยังเป็นความโชคดีของพวกเราที่ท่านนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัด ท่านนายกเทศมนตรี ผู้หลักผู้ใหญ่มากมายในพื้นที่ ล้วนให้ความเอ็นดู สนับสนุนทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ตลอดระยะเวลาร่วม สิบ ปีที่ผ่านมา ทำให้อาคารแห่งนี้ได้ก่อสร้างแล้วเสร็จตามวัตถุประสงค์ และได้ทันน้อมถวาย เป็นพระราชกุศลในโอกาสสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อทดแทนความจงรักภักดีของเราพระสกนิกรชาวไทยและชาวต่างประเทศ ทุกคนที่มีต่อพระองค์ท่านเป็นล้นพ้น และในวาระโอกาสอันเป็นมงคลนี้ ดิฉันใคร่ถือโอกาสเป็นตัวแทนของคณะผู้ดำเนินงาน กราบเรียนท่านนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ประธานในพิธีได้กล่าวเปิดงานและร่วมพิธี ตัดริบบิ้นและประกอบพิธีเปิดผ้าแพรป้ายอาคารฉงเซิ่งฉือหัง เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่พวกเราทุกคนในลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับ ศาสตราจารย์วัง เตียนฉวนซือ ประธานอาวุโสกิตติมศักดิ์มูลนิธิแสงธรรมส่องหล้า คณะอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรม ผู้ทรงคุณวุฒิ คณะญาติธรรมและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตครับ รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญจากท่าน ประธานมูลนิธิเมตตาธรรมให้มาทำหน้าที่ประธานในพิธีเปิด เฉลิมฉลองอาคารปฏิบัติธรรมสถานธรรมฉงเซิ่งฉือหัง ที่อยู่ท่ามกลางผู้ที่มี จิตใจ บำเพ็ญปฏิบัติธรรมผู้ทรงคุณธรรมผู้ทรงคุณวุฒิมากมาย ณ สถานที่แห่งนี้ครับ เป็นโอกาสที่หาได้ยากยิ่ง ที่ได้มีการก่อสร้างอาคารสถานธรรมฉงเซิ่งฉือหัง อันเกิดมาจากความร่วมมือร่วมใจความทุ่มเทของศาสตราจารย์วังเตี่ยนสวนซือ ที่ตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมาได้นำหลักธรรมของพระศาสดาและพระอริยะในอดีตมากล่อมเกลาอบรมศีลธรรมจรรยาให้ผู้คนมากมาย ได้ย้อนสำรวจตรวจตากายวาจาใจและความประพฤติ ให้สามารถแก้ไขปรับปรุงตนเอง ส่งเสริมยกระดับคุณธรรม ความกตัญญู พี่น้องปรองดองในครอบครัวของตนจนก้าวสู่การแบ่งปัน ไปสู่สังคม ไปสู่ทุกครอบครัว และทำให้ประเทศชาติ ได้รับการพัฒนายกระดับ โดยเฉพาะการยกระดับจิตใจนะครับ ยกระดับความรู้ความสามารถ ที่จะบ่มเพาะคุณธรรมความเสียสละความสุขส่วนตัวมาแบ่งปันให้กับส่วนรวม เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาประเทศชาติตามรอยพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบ นับว่าได้สร้างคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติอย่างล้นพ้นครับ การเสียสละของคณะปฏิบัติธรรมญาติธรรมทั้งหลายที่ได้ร่วมกันบริจาคที่ดินและสละทรัพย์สินมาร่วมกันสร้างอาคารและมอบอาคารแห่งนี้ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งพระองค์ได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพวกเรามาโดยตลอดนั้น วันนี้ความสำเร็จได้เกิดขึ้นเป็นที่ประจักษ์แล้วทำให้กับผมรู้สึกชื่นชมยินดีและเบิกบานใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เห็นพวกเราทั้งภาคเอกชน ในหลากหลายกลุ่ม ในทุกภาคส่วนได้ร่วมกันจัดทำโครงการดีๆแบบนี้ให้เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยกันทำให้สังคมของคนภูเก็ตในทุกๆพื้นที่ทุกๆภาคส่วนมีความเข้มแข็งมีความห่วงใยช่วยเหลือกันครับ เราจะทำเพื่อผลักดันคุณธรรมจริยธรรมอันดีงามอันจะเป็นรากฐานของความมั่นคงอยู่ดีกินดีการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขที่ภาครัฐได้ชวนทุกภาคส่วนมาร่วมกันพัฒนาโดยตลอดอย่างต่อเนื่องนะครับ และผมรู้สึกชื่นชมยินดีอีกครั้งและก็ขอส่งต่อความภาคภูมิใจแทนพี่น้องชาวภูเก็ตและในจังหวัดใกล้เคียงที่ได้มีสถานธรรมที่สง่างามและโอ่โถงเช่นนี้ มาเป็นสถานที่ในการใช้ประโยชน์ด้านการบ่มเพาะคุณธรรมและจริยธรรมให้กับพี่น้องประชาชนจากทุกภาคส่วน จะใช้เป็นศูนย์กลางในการปฏิบัติธรรมในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต ผมขออาราธนาเซียนพุทธะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอำนวยอวยพรให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองทั้งการงาน ทั้งทางโลกทางธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วกระผมขอถือโอกาสนี้กล่าวเปิดงานเฉลิมฉลองอาคารปฏิบัติธรรม ฉงเซิ่งฉือหังจังหวัดภูเก็ตมาณโอกาสนี้ขอให้พวกเราทุกคนโชคดีมีความสุขครับ
ครับ ลำดับต่อไปนะครับก็จะเข้าสู่พิธีของการตัดริบบิ้น เรียนเชิญ
คนนะครับผมครับโอ้ ครับผมเรียนเชิญนะครับท่านประธานในพิธีแล้วก็ ท่านศาสตราจารย์วังของพวกเรานะครับเดินไปข้างหน้านะครับไปประตูก่อนนะครับแป๊บนึงครับ
希望等一下是跟呃
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะเข้าสู่การเปิดประตูก็ไว้เต็นซื้อ
拿到前面，我们要开，我们要起飞，
อาจารย์หลังอาจารย์หลีประตูด้านโน้นนะครับประตูข้างๆประตูข้างๆด้วยนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับประจำที่ประตูฝั่งนี้ไผ่ใครเต็นซื้อไผ่ใครด้านนี้อาจารย์เหยาเต็นซื้อก็ไม่เต็นซื้อนะครับตอนนี้เราจะเปิดประตูนะครับพร้อมกันนะครับหนึ่งสอง
我们要开门。等等一下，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 等一下。
ชี้เบอร์
起飞！
เราจะเข้าไปนะครับเดินเข้าไปเป็นแถวนะครับ
请大家跟着走，请进去。
เรายืนอยู่ด้านหน้าพระโพธิสัตว์ก่อนนะครับเข้าแถวให้เรียบร้อย
请站在古佛的前面。
ตอนนี้นะครับเราขอกราบเรียนเชิญท่านประธานพิธีและก็แขกผู้เกียรตินะครับยืนอยู่ด้านหลังก่อนนะครับส่วนคณะคณาจารย์อาจารย์ถ่ายทอดเสียงธรรมแล้วก็แขกผู้มีเกียรติเข้าแถวให้เรียบร้อยด้วยนะครับเพราะว่าหลังจากประธานท่านได้ถวายธูปเสร็จแล้วเราก็